สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูซุ้มการะเวก การะเวกหรือกระดังงา เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ เขาจะให้ดอกที่หอมชื่นใจในเวลาตอนเย็นๆค่ะ เป็นไม้เลื้อย เราต้องคอยตกแต่งตัดกิ่ง เพื่อไม่ให้เลื้อยไป รกเกินไปนะคะ ถ้าไม่ตกแต่งก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลื้อยออกไปเรื่อย โน่นขึ้นไปต้นมะม่วงโน่นเลยโน่น เพราะเราไม่ได้ ตัดนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ ตัดไม่ทัน ไม่มีเวลาตัด การะเวก ดอกเขาจะมีสามรุ่นสามขนาดนะคะ อันนี้คือตอตัวนี้คือเขียวเขียว อันนี้คือดอกที่ยังอ่อนเกินไป ดอกอ่อนเกินไปจะไม่หอมค่ะ อันนี้คือดอก ดอกที่กำลังจะหอมนะคะ แต่ก็ยังไม่หอมดี ต้องรอให้เหลือง ออกสีเหลืองอ่อนๆมากกว่านี้นิดนึง อันนี้ก็ยังอ่อนเกินไป ถ้าดอกอ่อนจะไม่มีกลิ่นหอมค่ะ และดอกที่แก่เกินไปแล้วก็ไม่หอม คือ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือดอกที่แก่เกินไปแล้ว ไม่หอม อันนี้ก็รอจะร่วงหล่นนะคะ ดอกที่ให้ความหอมคือขนาดนี้ เนี่ยค่ะ ดอกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะหอมตอนเย็นเย็น ช่วงนี้แหละค่ะ ห้าโมง หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม ประมาณนี้นะคะ เนี่ย จะหอมมาก หอมชื่นใจ หอมเย็นเย็น หอมเย็นเย็นในตอนเย็นเย็น นี่นะคะ ดอกที่กำลังจะหอมคือขนาดนี้ค่ะ เนี่ย หอมชื่นใจ อืม หอมมาก เนี่ย หอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะหอมนะคะ อันนี้ยังไม่ วันนี้ยังไม่หอม อันนี้คือพรุ่งนี้จะหอม ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนผลไม้ พรุ่งนี้จะสุก พรุ่งนี้จะสุกนะคะ อันนี้ยังไม่สุก เนี่ย พรุ่งนี้ อันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะหอมค่ะ วันนี้ยังไม่หอม นี่แหละค่ะ คือการะเวกหรือกระดังงา หอมมาก หอมชื่นใจ ถ้าพื้นที่กว้างๆเราก็ปล่อยให้เขาเลื้อยออกไป ได้เยอะเลยค่ะ แต่อันนี้ถ้าเราพื้นที่ไม่มาก เราก็ต้องคอยตกแต่ง ไม่ให้เขาเลื้อยออกไป แบบรกเกะกะเกินไปนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ อันนี้คือเขาก็อายุหลายปีแล้วเนาะ ต้นก็ใหญ่ ใหญ่มากค่ะ อยากให้ได้กลิ่นด้วยจังเลย หอมมาก เก็บหักไปดอกหนึ่ง งั้นคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ